ค่ะค่ะใครมากระซิบนะคะ เพราะว่ามีแฟนๆ request มาเนอะบอกว่าอยากให้ต้นเนี่ยร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
ร้องซะหน่อยร้องซะหน่อย
อันนิดนึงนิดนึงอ่ะฟังเพลงกันเลยค่ะ
ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยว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 ขอเปลี่ยนใจก่อนเปลี่ยนใจกลางทางได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเสียงไม่ดังเนี่ยเพราะมันก็ไม่มีเสียงนะ
อ้าว
มันต้องมาจากคนดูด้วย
เขาอ้อนแฟนคลับเขาสุด
เออเป็นเพลงใหม่ด้วยเพลงนี้ชื่อว่าเพลงนิยามรักนะฮะลองฟังกันดูนะฮะ
ๆค่ะ
เราเราเราฟังต้อนร้องเพลงก่อน
จะดูงงๆนะความจริงต้องร้องเปิดนิดนึง ไม่เป็นไรเราเริ่มต้นกันใหม่ได้ ตอนนี้นะฮะ ก็รอไปก่อนนะ ถ่ายรูปถ่ายรูปกันไปได้ครับนี่ฮะ ตัวเป็นๆครับวันนี้นะฮะ อะไรนะครับ ถอดแว่นเหรอครับ ไม่ได้ครับผมนะสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนนะฮะ นี่คือแฟนคลับหน้าใหม่ของผมเอง หน้าเก่าๆก็หลีกทางให้หน้าใหม่ๆด้วย <laughs> เราเล่นเรา สวัสดีครับพี่หยุดแล้วกันเลย อ่ะ เพลงเมื่อไหร่จะมาหรอนะฮะ เพลงนี้เป็น โอ้นี่คือมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เพลงนี้ชื่อว่าเพลงนิยามรักนะฮะ โอ้ดนตรีก็ จะได้ยิน เป็นบทเรียนสอนใจหนึ่งใจนี้ ให้รู้ในบางสิ่งเห็นในบางอย่างปรากฏการณ์รักช่างประหลาดนะ ได้ยิ้มที่น้ำตาสุขสมและเสียใจ การได้รักใคร มันช่างเป็นเรื่องที่สวยงาม แต่การได้รักเธอ ไม่สนคำตอบสุดท้าย ความรักมันไม่มีคำนิยามอย่าถามว่าเป็นเช่นไร เพราะฉันยังไม่เข้าใจความรัก มันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการมัน ขอมอบเพลงนี้ให้กับคนที่มีความรักทุกคนนะฮะ ใครที่กำลังแอบรักเพื่อนตัวเองอยู่ใครที่กำลัง อยากสมหวังในความรักนะครับฟังเพลงนี้ไปขอ ได้พบได้เจอกันคู่ข้างบนเลยนะ โอกาสได้รักใคร มันช่างเป็นเรื่องที่สวยงาม แต่การได้รักเธอ ไม่สำคัญตอนสุดท้ายความรักมันไม่มีคำนิยามอย่าถามว่าเป็นเช่นไรเพราะฉันยังไม่เข้าใจความรัก มันยากเกินอธิบายใจฉันทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการความรัก มันไม่มีคำนิยามอย่าถามว่าเป็นเช่นไรเพราะฉันยังไม่เข้าใจความรักมันยากเกินอธิบายใจฉันทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการมา ขอบคุณครับ นิยามรักนะครับอ้าวขอเชิญพี่นักแสดงพิธีกรนะฮะอ้าวเหมือนเดิม
อ่าแล้วคิวต่อไปนะคะก็จะเป็นคิวของ
นี่มันดู งงๆนะเนี่ย
ของ
ฮะ
น้องมีนจะมาร้องเพลงประกอบละคร
อ่าเพลงกลับมาสักครั้งนะ
สงสารเลย
ไม่ใช่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเชิญพี่เมาขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
ปลาบูทอง
เมื่อกี้เรายังเมากันไม่จบ อยากเมานิดนึง
คือคน คือคนที่มาดูนี่ต้องตัดต่อในสมองกันเองนะ <laughs> ช่วงเป็นยังไงดูงงๆอ่ะเมาส์ถึงไหนแล้วครับตอนนี้
ค่ะก็อ่ะพี่เมาพี่เมาเขาบอกว่าเมื่อกี้พูดแต่ต้นกับมีนยังไม่ได้พูดถึงนักแสดงคนอื่นเลย
เออ ยังไม่รู้เลยว่าใครเล่นบ้าง
อ่าใครเล่นเป็นอะไรยังไงพี่เมานิดนึงค่ะ
ก็นักแสดงทั้งหมดมีหกคน ชายสองหญิงสี่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างที่พี่ปอย
ชายสองหญิงสี่หนึ่งสองหญิง
ปอยเล่นเป็นพี่เป็นพี่สาวเป็นพี่ของมีน
อ๋อ ปอยนี่ถือเป็นผู้หญิงโอเคผู้หญิงผู้หญิง
เป็นพี่ของมีน
ผู้หญิงไหม
โอเคผู้หญิงผู้หญิงก็สวยแล้วก็สวย
ใช่เป็นพี่ของมีน เขาจะสวยตลอดในเรื่องนี้จะ
ครับผม อ่า
โดดสวยมากต้องเขาจะหุ่นสวยตลอด ในเรื่องยกมีเขาจะมีแว่นเอ้ยมีกระจกประจำตัวเขาของมาก
ค่ะ
เขาก็ใช้ของเขาจริงๆเลย
อ๋อ
ก็เขาพยายาม
อย่างนี้คือเรียกได้ว่าหุ่นสวยกว่าชะนีในกองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาจะห่วงสวยมากเลยนะพี่ปอยเนี่ยเขาจะมีกระจกประจำตัวนะคะแล้วแบบ
ค่ะ ค่ะ
ส่องตลอดเวลาจริงๆ
พลอยอ่ะ
เอาเข้าฉากด้วยเดี๋ยวไปดูนะคะในหนังเนี่ยต้องมีจับผิดเนี่ยจะมีกระจกของพี่ปอยด้วยกระจกของจริงเลย
อ๋อ
ใช่ชีวิตจริงเขาจะเป็นยังไงเขาเล่นเป็นอย่างนั้น
ต้นเป็นอะไร
พี่ต้นไม่เสีย
อ๋อ คือปอยอ่ะห่วงสวยแต่คนนู้นอ่ะห่วงสาวแน่นอน
พี่ต้นสาวเยอะค่ะ
อ่ะแล้วมีนะคะมินมินมีอะไรเมาไหมคะ
โอ้คุณจะพูดแก้หน่อยแล้วก็ถามเนี่ย
เอ้า
เรื่อง
มินมินแบบว่าเขาทุ่มเทเขาตั้งใจมากเวลาว่ามีวันหนึ่งที่แบบว่าเขาเหนื่อยมากถ่ายประมูล
โอ้ยเหนื่อยมินก็ตั้งใจมากถ่ายละครยันเช้าปลาบูทองยันเช้า
ใช่ก็ยังอุตส่าห์มาถ่ายให้
ยังอุตส่าห์มาถ่ายครับหิ้วปลาบูมาด้วยครับเป็นอ่างมาเลย
พาแม่มาด้วยเหรอมิน
keep character มากฮะ
สลึมสลือมามากแล้วคือถึงเวลาแต่งหน้าเขานอนแต่งนะนอนแต่งรอดูกว่าจะเสร็จเลย
ค่ะ อือฮะ
อืม
แต่ก็โอเคมากคือเขา
ฉันว่าฉันเปลี่ยนคนเมาส์ดีกว่าต้น
โอเค
หน้าที่นั้น อ่ะ
ทำไมครับ
อยากจะเมาส์ใครอ่ อ่ะน้องมินน้องมินให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
น้องมินก็น่ารักมากครับผม
ต้นไม่กล้าพูดความจริงใช่ไหม่
นารักจริงๆน้องมินมีแฟนยังครับมีแฟนยังครับ
เอ้ ย ไม่เดี๋ยวคนรู้ดิ
ครั้งแรกครั้งแรกก็ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละนะต้องโดนแบบว่าพี่ๆแพะโลมนิดหน่อยเป็นเรื่องปกตินะครับผม
พี่ๆนี่ใครบ้างคะ
พี่ต้นนั่นแหละ
พี่พี่พี่ต้น
พี่ต้นพี่ต้น
คนเดียวในกองหมอเอ๊นี่เขาก็นิ่งๆหล่อๆนะ
ใช่ไหม อือหือ
โอ้ยนี่ก็โดนพี่แทะเหมือนกันนะ
เอ้ย ได้หมดใช่ไหม
ได้ได้หมดคือไม่ใช่
ได้หมด
ปอยปอยแท้ไหมปอยแท้ไหม
ล้อเล่นล้อเล่น นะ ปล่อยปล่อยแทะปล่อยปล่อยชอบแทะว่าแบบ
ปอยก็แท้ อ่า
เออปล่อยเขาไม่มานี่จะไปบอกใครเขานะครับนี่กองเกินเยอะด้วยนะเนี่ย
ถึงว่าไอ้กองเนี้ยไม่เกินก็ขาดหรือไม่ก็ขาดขาดเกินเกิน
ไม่มีใครเต็มสักคน
แล้วไอ้ไอ้ความพอดีอยู่ตรงไหน
แหว่งด้วย ก็แท้กันไปอย่างนั้นอ่ะค่ะการ์ตูนการ์ตูนใครควรจะเป็นคนเมาส์ดีนะ
ความเต็มอยู่ตรงนี้ เราเล่นคือเรา การ์ตูน พี่ม็อบครับผมพี่ม็อบ
เอ๊ทุกคนเขาลงความเห็นว่าเป็นต้นเลยเมาส์การ์ตูนนิดนึง
เงียบ
อะไรก็คิดอยู่ว่ายังไงคืออย่างการ์ตูนคือต้องจะมีฉาก love scene กันก็ในเรื่องก็คือเขาก็น่ารัก
อ่ะเดี๋ยวเราเขาเลือกเรื่องเมาส์
ฮะ เรื่อง love scene นี่มันเป็นเรื่องควรจะเมาส์นะ
โอเคโอเค
จุดขายของหนังมันก็ต้องขาย love scene ตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะหนังบงหนังบูมันก็มีเยอะอยู่แล้วหนังเราเป็นหนังรักมันก็ต้องมี
อื ม อื ม
love scene แต่ว่า love scene เรื่องนี้เป็น love scene ให้เด็กและเยาวชนสามารถดูได้
ดูได้ไม่ติดเรทไม่ติดเรท
อ่าไม่ไม่ติดไม่ติด rate นะครับผม
ค่ะ
ก็คือ love scene น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กเป็นมุกของพี่ต้นที่นำเสนอ
อือฮะ ค่ะ
อืม
เราสังเกตดูสีหน้าการ์ตูนแล้วอะไรเรื่องอะการ์ตูนแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะไม่ใช
ไม่มันมันเยอะเกินที่ที่ซ้อมกันหรือเปล่า
่ เออแม่กันมินก็ใช่ย่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกระชากกอดเดี๋ยวโดนกระชากกอดใช่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เวลาเล่นจริง ไม่แต่อันนี้มันมีเป็นผู้ลงไป
ทำทำเป็นไม่ชอบเลยทำเป็นไม่ชอบแต่ว่าไม่เห็นขัดขืนอะไรเลยนะครับผม
รู้ทานรู้ทาน
อ่าอ่าต่อค่ะอ่ะให้
อ่า ก็สนุกสนาน
อ่ะเปลี่ยนเป็นมินมั่งให้มินเมาส์ดีกว่าเมาส์น้องมะนาว
มะนาว
คือได้เจอไหมได้เจอมะนาวไหมไม่ค่อยได้เจอ
ไม่ค่อยมันไม่ค่อยได้เจอพี่ต้นแล้วแหละเพราะเขาคู่กันอ่ะ
โอ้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 ทำไมต้องเป็นต้นตลอดเลย
ทำไมต้องมา
ในหนังมันไม่เจอมะนาวเลยนะ
แล้วทำไมเราต้องถือสองไม้ด้วยไม่เข้าใจ ไม้นี่มันไม่ออก
แบ่งแบ่งให้พี่ม็อกบ้าง
กองมากกว่าคือเป็น
ใช่ใช่
เออมะนาว
เป็นเด็กกอง
มะนาวเหมือนไม่ใช่นักแสดงใช่ไหมเวลาเล่น
ทำไมครับคือมะนาวเนี่ยเขาเป็นคนที่ทุ่มเทมากๆนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วก็ยังเป็นทีมงานด้วยเพราะว่าว่างๆทีมงานทีมงานเรามีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่า
ใช่ ใช่
ค่ะ
เราใช้บุคลากรค่อนข้างจำกัด
ให้คุ้มค่า
คุ้มค่ามาก
มะนาวก็จะเดินเดินไปเสิร์ฟน้ำ
เดินไปเสิร์ฟน้ำนะฮะ
เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำ
ว่างๆมินเมื่อยอยู่ก็นวดให้นวดให้อะไรอย่างนี้แบบว่าไปต้องไปจัดการเหมือนเป็นเบื้องหลังเลยนะฮะไปพิมพ์โปสเตอร์ที่ที่เห็นอยู่ก็คือฝีมือมะนาวนะครับผม
ไม่ใช่
ฝีมือมะนาวมิ้นทั้งนั้นเลยนะ
ไม่คือน้องมะนาวเขาชอบเข้าใจอะไรผิดๆเขาจ้างทีมงานมาดูแลมะนาวแต่มะนาวนำไปดูแลทีมงาน
อ๋อ เออ
ถ้าอย่างนั้น
ก็ดูแลดาราด้วย
น้องเขาน่ารัก
อ่าน้องน่ารัก
ข้าวกับปลาอะไรนี่ขาดเหลืออะไรมะนาวจัดจัดหาให้
อ่ะหมอเอ๊หมอเอ๊ให้มินเมาส์ดีกว่า
หมอเอ๊เขาก็จะแบบแหมคุณหมออ่ะ
หมอเอกหล่อไหมครับหล่อไหมครับ
ฮะ
หล่อ
หล่อ
ค่ะ
หมอเอกมีมาจีบมาจีบบ้างไหมครับ
ก็ ไม่มี
ไม่มีเลยแล้วพี่ตั้นมาจีบมีไหมครับ
หยอดตลอดวันนี้ปกติไม่หยอดมินนะคะปกติหยอดพี่การ์ตูน
อะไร อะไร หยอดทุกคนเราเล่นกันทำฮะ
ไม่ไม่ไม่หยุดไปเลย
โอเคโอเค
ฮัลโหลการ์ตูนเหรอ
อะไร
การ์ตูนโทรมา
อะไรอะไรอะไร
อ๋อพี่ตูนโทรมา
เขาจะมาเช็คว่าเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยอย่าแซวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพิจริงจังนะเนี่ย จะแย่นะเนี่ยไม่ใช่
เขาไม่รู้แล้วเขาไม่รู้เลย
เอ๊ะเป็นไงแบบเนิร์ดไหมดูเนิร์ดนะตัวจริง
เอ๊ไม่เนิร์ดนะเอ๊ไม่เนิร์ดจริงๆเขาเป็นพูดถึงหมอใครๆก็ต้องคิดว่าเป็น nerd nerd อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เอ๊เขาเป็นคนที่แบบค่อนข้าง
ค่ะ
perfect อ่ะคือเป็นผู้ชาย
อือฮะ
โอ้
ที่แบบเรียนเก่งด้วยอารมณ์ดีด้วย
โอ้
ตกเวทีไปเลยตกเวทีไปเลย
เหรอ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  ก็เหมือนกันเหมือนกัน
ก็ เขาเล่นกีฬาเก่งด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นต้นเขาชมหมอเอกทำไมแกต้องรู้สึกผิดด้วย
ไม่ได้รู้สึกผิดไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆแล้วก็หมอเหมือนกันไปเรียนมาแล้วสามคอร์สแล้ว
อ๋อ โอเคหมออะไรคะ
หมอนวด
อ๋อ
นวดนวดให้คนแก่ไง
อื
นวดให้ย่านวดอะไร
มค่ะอ่ะต่อค่ะพูดเยอะๆค่ะหมอเอกชอบฟัง
อ่าต่อครับต่อครับ
เกินหน้าเกินตา
อ่านิดนึง
ก็หมอเอ๊เขาก็แบบจะ ฮาแบบมาดคุณหมอแบบคือเขาจะเล่นมุกแบบเรียบๆแบบพูดที
อืม
ค่ะ
ก็เจ็บอะไร
อ๋อน้ำนิ่งไหลลึก
ใช่พูดทีก็แบบเออเออแรงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อือหือ อือฮะ
อ๋อ
เป็นคน
ดู